อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนุ้ยครับ
ค่ะอาจารย์คะ
ได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ
เมื่อสัปดาห์ ได้ยินได้ยินค่ะชัดค่ะ
ครับ ครับ ก็ตอนนี้ที่บทความที่เขียนมาเนี้ย
ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้ผมอยู่ที่ญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
อ๋อยังนี่ยังอยู่ญี่ปุ่นนะคะอาจารย์คะ
ถ้ายังอยู่ญี่ปุ่นก็มาประมาณ2 อาทิตย์
อ๋อ ค่ะ
มาสอนหนังสือเป็นหลักเลย
ค่ะค่ะ
แล้วก็ประทับใจในสังคมสูงวัยของญี่ปุ่นมาก
อ๋อ
เพราะว่าดูแล้วผู้ที่สูงวัยเนี่ยเขาดูกระฉับกระเฉงนะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วก็ช่วยตัวเองได้ดีแล้วก็ไม่พยายามเป็นภาระให้กับคนอื่น
อ่า
ก็เลยมานึกถึงบ้านเราเรื่องสังคมสูงวัยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะค่ะ
เพราะว่าบ้านเราเองก็ มีเข้าข่ายสังคมสูงวัยแล้ว
ก็เข้าแล้ว ใช่ค่ะก็เข้าแล้ว
เพราะตอนนี้อัตราส่วนของประชากรที่อายุมากกว่า60เนี่ย
ใช่ค่ะ
มันประมาณ 18% แล้ว
ใช่ค่ะอาจารย์
เยอะกว่าอัตราส่วนคนอายุต่ำกว่า15ปีเนี่ยนะ
อืมอืมค่ะ
ก็คือมีคนสูงอายุมากกว่าเด็กอ่ะพูดง่ายๆแล้วก็
ค่ะอาจารย์
มีการประมาณการว่าถ้าเผื่อเรา ยังเป็นอย่างนี้ต่อไปเนี่ยในช่วงประมาณ20กว่าปีข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
กำลังแรงงานของประเทศเราเนี่ยมันจะหายไปเยอะเลยนะ
ใช่ค่ะ
จากตอนนี้ จากตอนนี้38คนเนี่ยคิดว่าคงจะเหลืออยู่
ค่ะ
ประมาณสัก14-15 ล้านคนเอง
โอ้ค่ะ
เพราะเหลือประมาณ28ล้านคนหายไป14-15
อืม
ล้านคน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นแค่กับว่าเป็นตัวเตือนไงว่า
ค่ะอาจารย์คะ
มันก็เลยเป็นเครื่องเตือนไงว่าเรา
อ๋อ
กำลังมีปัญหา
ค่ะแล้วเราจะรับมือยังไงอืม
แล้วถ้าเผื่อเราดูในแง่ ใช่ใช่แล้วถ้าเผื่อเราดูในแง่ของไอ้ความพร้อมของเราเองเนี่ย ผมคิดว่าตอนนี้มันก็เราก็มีปัญหาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ อืม
ส่วนหนึ่งก็คือคนที่เกษียณอายุเนี่ยจะไม่มีรายได้พอที่จะใช้จ่าย
อืม
ก็ต้องพึ่งพา ครอบครัวบ้างพึ่งพา
ลูกหลาน
ราชการบ้าง
อืมค่ะ
ใช่ใช่
ค่ะ
แล้วบางคนก็ยังต้องหางานทำอยู่นะ60กว่าแล้วเนี่ย
ค่ะ
เพราะว่ารายได้ไม่พอรายจ่าย
ค่ะ
มันก็เลยมีประเด็นว่าถ้าเผื่อสังคมเราในอนาคตจะมีคนสูงวัยเยอะเนี่ย
ค่ะ
เราจะหาตังค์กันยังไง
ค่ะ
เราจะผลิตอะไรสูงมาก
อ๋อนั่นน่ะสิคะ อืม
แล้วก็ดูแล้วเนี่ยมันจะเป็นภาระมากเลยสำหรับเด็กรุ่นลูกรุ่นหลานเราเนี่ย
ใช่ค่ะ
ที่เขาจะต้องหนึ่งนะเลี้ยงดูตัวเองนะครอบครัวเขา
อืมอืม
สองเลี้ยงดูคนแก่ ในสังคมที่จะมีเยอะนะ
ค่ะ ค่ะ โอ้
สามก็จะต้องใช้พูดได้ง่ายว่าใช้หนี้ที่พวกเราก่อไว้อะใช่ไหมครับหนี้สาธารณะเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะอืม
และสุดท้ายสุดก็คือจะต้องนำพาประเทศให้เจริญก้าวหน้าต่อไป
โอ้โหภาระหนักอึ้ง
เพราะฉะนั้นคน ภาระหนักอึ้งเลยนะครับ
<laughs> ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันไอ้สังคมไทยหรือเศรษฐกิจไทยที่เราส่งผ่านให้กับเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเด็กเด็กรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ย
ค่ะ
มันก็ไม่ใช่เป็นสังคมที่ดี100%ใช่ไหมมันมีปัญหาเยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทั้งในเรื่องของความสามารถในการแข่งขันเรื่องของทรัพยากรบุคคลเรื่องไป
อืม ค่ะ
การทำงานของภาครัฐแล้วที่เมื่อกี้นี้ที่พูดถึงในเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันพวกนี้ใช่ไหม
อ่าค่ะ
เมาเนี่ยมันทำให้เด็กกำลังรับประเทศ ต่อจากรุ่นสูงวัยเนี่ยอยู่ในสภาพที่ยังที่ต้องทำงานหนักมาก
อืม ค่ะ
ก็คือเราไม่ได้ช่วยให้เขาทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้ก็เลยเขียนในแนวที่ว่าจริงๆแล้วเราต้องมานั่งเปลี่ยนความคิดใหม่ เราต้องทำเป็นคนสูงวัยแบบญี่ปุ่นนะก็คือเป็นภาระให้คนอื่นน้อยที่สุด
อ่า ค่ะ อ่า
แล้วก็ช่วยเหลือรุ่นลูกหลานนะให้ได้สามารถที่จะแก้ไขปัญหา
ค่ะ
ที่ส่วนใหญ่เลยก็เราก็ทิ้งเอาไว้ให้เขาอันนี้คือประเด็น
อื ม ค่ะ
ครับ
ค่ะ เราควรจะต้องยังไงดีคะอาจารย์อย่างแรกดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี
ผมคิดว่าหนึ่งแน่นอนเลยต้องดูแลสุขภาพตัวเองนะครับไม่เป็นภาระ
ค่ะ ค่ะ
อันที่สองก็ต้องประหยัดอย่าฟุ่มเฟือยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วอันที่สามก็ต้องเปลี่ยนนิสัยมาดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมของโลกมากขึ้นของตัว
อืมอืม
เพราะว่ารุ่นผู้สูงวัยเนี่ยไม่ค่อยซีเรียสเรื่องพวกนี้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
คล้ายๆกับตัวเองคุ้นชินกับสังคมที่ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์มาก่อน
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราดูในบางประเทศอย่างญี่ปุ่นเนี่ยโอ้โหจะแยกแยะขยะเนี่ยละเอียดมากเลยเนาะ
ค่ะ โอ้โห งงไปเลยค่ะเห็นเห็นถังขยะ
ใช่ไหม ใช่แล้ว ถ้าเราไปอยู่ในยุโรปหรือในแคนาดาเนี่ยเขาจะทำกันประเภทที่ว่าเป็นระเบียบสังคมเลยอ่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ใช่ไหมแต่เรายังประเทศไม่ค่อยสนใจ
อืมอืม เรายังไม่มีอืม
แล้วที่สำคัญก็คือว่าเรื่องโลกร้อนเนี่ยมันจะเป็นอนาคตของคนรุ่นลูกหลานเราเนี่ยเขาจะอยู่กันยังไง
ใช่ค่ะ
ถ้าเผื่อโลกร้อนขึ้นนะแล้วก็น้ำไม่มีใช้อะไรต่ออะไรเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาเยอะเลย
อืมอืม ค่ะ ค่ะ โอ
เพราะฉะนั้นผม้คิดว่ารุ่นสูงวัยเนี่ยจะต้องคล้ายๆกับว่ายอมรับว่าสิ่งที่เราได้ทำมาเนี่ย
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะมีส่วนในการพัฒนาประเทศให้มาถึงขนาดนี้ได้
อืมอืม ค่ะ
แต่เราก็อาจจะทำได้ไม่ดีพอนะเทียบกับประเทศอื่นๆ
ค่ะ
เช่นสิงคโปร์ใช่ไหมเกาหลีใต้ไต้หวันอะไรพวกนี้
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังทิ้งปัญหาไว้พอสมควรเนี่ยวันนี้ก็เลยเขียนเตือนไงว่าเนี่ยจริงๆแล้วต้อง
อืม ค่ะ
คล้ายๆกับว่าคล้ายๆกับ ทำตัวเองให้เป็นภาระน้อยลง
ค่ะอาจารย์
แล้วก็ช่วยลูกช่วยหลานในการพัฒนาประเทศหรือในการแก้ปัญหาเพราะเราเป็นคนรู้ปัญหาดีถูกไหม
อืม อืมใช่ค่ะ
อันนี้คือประเด็นเนี่ย
อ่า
นึกง่ายๆระบบราชการอย่างเงี้ยนะระบบการศึกษา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทุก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 เรื่องเลยทุกเรื่องเลยครับ
ค่ะค่ะเอาก็วันนี้ก็
ก็ได้ ก็รู้สึกว่ายิ่งมาญี่ปุ่นก็ยิ่งเห็นความแตกต่าง
จะยิ่งเห็นชัดอืมค่ะใช่ค่ะอาจารย์
ก็เลยเขียนบทความครับ
ค่ะได้ค่ะอาจารย์คะขอบพระคุณมากๆสำหรับเวลาวันนี้ค่ะอยู่
ยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์บัณฑิตนิถาวรนะคะ